สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนครับร้อนจริงๆร้อนทั่วไทยจริงๆนะครับต่างจังหวัด นะคิดว่ามีป่าเขาลำเนาไผ่จะมาร้อน ร้อนเหมือนกันครับสี่สิบองศา นะในกรุงเทพเหมือนกันนะ บอนไซนะครับไม้ทุกชนิดนั่นแหละหน้านี้น้ำต้องถึง ถ้าไม่ถึงต้องแช่น้ำของผมนี่ยังเหี่ยวเลย ตายไปหลายต้นนะครับกลับมาตายไปหลายต้นเอาละครับ เดี๋ยวมาดู ไม้ที่ปลอดภัยคือไม้ที่อยู่ในดิน ถ้าใส่ภาชนะยกขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลครับ นะต้องบอกเลยต้องดูแลแต่ถ้าในดินนั้นไม่เป็นไร จะเพิ่งไปตัดรากตัดแต่งอะไรเขามากมายนักนะครับนะ นะครับถ้าท่านจำได้นะ โมกหนูลาตอนนี้นะครับผมเคย เคยเขียงให้ทุกท่านได้ดู โอ้แตกดีมากนะครับ นะดูลักษณะการแตกนะครับดู นะเราต้องมาคัดกิ่งแล้วก็เข้าลวดนะครับ ไม่งั้นมันจะโตเกิน มันจะคัดไม่ไป ประมาณนี้นะครับ ผมก็ทดลองเลี้ยงโมกไว้หลายต้นอยู่ กิ่งอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับ นะ เป็นลักษณะไหนดูที่ อันนี้ไม่เอา ถ้าไม้ท่านอยู่ในภาชนะ ในกระถางรดน้ำไม่ถึงเนี่ยตายนะครับ ไม่ตายก็เหี่ยวแห้ง แต่ต้นนี้นะฮะระบบรากอยู่ในดิน ก็จะตายยากหน่อย ทิ้งไว้หลายวันก็ไม่เป็นไร ผมดูที่ผมจะเอากิ่งไหน ออกไม่ตรงจุดนัก ไม่เป็นไร ตรงก็ไม่เป็นไร เก็บไว้บ้างก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ผมจะตัด ตัดให้เหลือตาก็แล้วกัน นะครับ ผมแตกเยอะจริงๆ แต่ผมจะตัดอย่างเงี้ยผมจะไม่ตัดชิดตาจนเกินไป นะครับเนื่องจากว่า ถ้าเหลือกิ่งเดียวกิ่งนี้ที่จะเอานะ นะผมจะนับกิ่งสองนี่กิ่งหนึ่งฝั่งโน้น นะครับ ไม่ตรงจุดครับ เพราะตาไม่มี เดี๋ยวผมตัดออกก่อน ตาตรงนี้ไม่มี นะมีแต่ข้างล่างเลยไม่ดี อืม ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอีก นะครับ อาจจะต้อง อืมอาจจะต้องเสียบยอด อย่างเงี้ยครับ ตรงจุดนะครับตรงนี้ก็ได้ นะ ตา ตาไม่ตรงจุด นะครับ เดี๋ยวรอทาบกันแล้วกัน นะ ส่วนกิ่งนี้ ที่จะลำต้นกลับไป มีอยู่ นะครับก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวเก็บหัวเขียง นะส่วนตา ในส่วนของคิดจะทำกิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นตรงจุดนี้ครับ นะสร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับนะ อันนี้ผมไม่เอา จะตัด ไม่ตัดสักทีเดียว นะครับให้เหลือตาไว้ก่อนเหตุผลก็เพราะว่า ผมสังเกตนะฮะม่วงหนูลาถ้าสมมุติว่าเราเราเก็บตาเฉพาะตรงนี้ไว้ ด้านนี้มันจะมันจะแบน นะมันจะแบนแต่แต่เลย เอาละทีนี้นะครับ กิ่งยอดมีแล้วนะครับอันนี้เป็นหนึ่ง ผมจะทำหนึ่งนะยังไงก็เก็บหัวเขียงลงนี่ นะถ้าไม่มีตำแหน่ง ก็รอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบ หรือทาบนะครับได้อยู่ กำหนดกิ่งหนึ่ง แต่ถ้าตรงนี้ มันได้ไหมมันไปอยู่หลังไป เพราะหน้าไม้ผมต้องการหน้านี้ นะเราสร้างงานไปด้วยกันนะครับนะผมเองก็ เหมือนกันนะตื่นเต้นรอลุ้นว่ามันจะตรงไหม นะครับผ่านไป นะนี่เดือนละ นะครับปรากฏว่าตรงนี้ กิ่งตัวกิ่งสองนี่พอพอได้อยู่ นะครับ กิ่งสองพอได้อยู่ เลี้ยงไม้ก็รอลุ้นเป็นระยะเหมือนกันนะครับ พวกนี้ผมก็เก็บไว้ก่อน ถ้ามันมีแตกแขนงนี่ผมจะลองเก็บไว้ดูนะฮะตามที่ ผู้รู้ได้แนะนำก็คือ เอ่อเราจะพึ่งคัดซ้ายขวา แล้วก็เก็บอย่างอื่นออกนะครับ ผมว่าเขาเก็บอย่างอื่นออกทั้งหมดเลยกิ่งอื่นนะฮะแขนงอื่นนะ มันจะทำให้ไม้แบน เมื่อสร้างจบ สำหรับโมกหนูลานะ แต่ที่นี้ผมเห็นบางท่านท่านท่านปล่อยไว้ ขณะเดียวกันก็เลี้ยงไป ที่เหลือก็ปล่อยปล่อยปล่อยไว้นะให้มันฟูให้มันออกมาบ้างเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยข้างหลังนี่ก็เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ไม่เอาออกหมด ปรากฏว่าไม้ออกมามันมันสวยดีมันสมดุล นะก็อันนี้เป็นข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนนะฮะตามประสบการณ์ที่ได้ไป ลองสัมผัสสวนนั้นสวนนี้นะครับ นะผมก็ไปดูสวนนั้นสวนนี้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเข้าลวดไป นะฮะถ้าเราไม่เข้าตอนนี้ทิศทางของกิ่งมันจะไม่ได้ บิดตาไว้เบาๆครับ ผมต้องเก็บ หัวเขียงนี่ นะครับแล้วก็สร้างนี่ ซูโม่นะครับซูโม่เลยทีเดียว นะประมาณนี้ครับ ตำแหน่งตาได้อยู่ครับฝั่งนี้นะ พอดีช่วงนี้นะครับ ถ้าทำคลิปไปรีวิวเองนะทำเองก็จะช้านะครับ มันจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ โอเค นะต้องรอไปรีวิว นะเอาละครับ น่าจะได้อยู่ นะครับให้ขึ้นมาประมาณสี่สิบห้า ตัวนี้เหมือนกันนะตำแหน่ง ผมก็จะเยื้องมาข้างหลัง เหตุผลเพราะว่า จริงก็อยากเลี้ยงกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะอันนี้เป็นกิ่งสองนะฮะมันจะได้ตรงกันส่วนประมาณนี้ครับ ได้อยู่ได้อยู่ นะ อันนี้เป็นหนึ่งครับอันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นตั้งยอดขึ้นไป ให้มันโตนี่มันก็จะโตขึ้นครับ นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นะครับสำหรับตอนนี้นะ ผมชอบนะ หนึ่งตอค่อนข้างที่จะใหญ่ เก่าแก่แล้วก็เป็นลักษณะรากธรรมชาติผมก็มาจัดนิดหน่อย นะครับมาจัดบ้างหลังจากนั้นนะครับ มันเริ่มเป็นกลีบเป็นสันขึ้นไปเห็นไหมครับ กลีบสันนี้ขึ้นอยู่กับผมสังเกตนะขึ้นอยู่กับ เอ่อมีกิ่ง อย่างตรงนี้ไม่มีกิ่งผมก็จะเว้าเข้าไป ไม่เป็นที่ลำเลียงท่อน้ำท่อหารไม่ว่างั้นเถอะตรงนี้เหมือนกันไม่มี เพราะนั้นถ้าจะเอาตรงหัว หัวเขียงเลยเนี่ยเราต้องเสียบ หรือต้องทาบ นะอย่างเงี้ยหัวเขียงเนี่ยต้องทาบนะ จะเอาตัวนี้ไปทาบก็แล้วแต่ นะครับก็ต้องดูในวัน ข้างหน้านะฮะเราจะทำอย่างไรหรือเราจะเอา ในลักษณะนี้เลยก็ได้นะครับเอาตานี้เลยก็ได้นะครับแล้วเราเก็บหัวเขียงแล้วก็เลี้ยงให้โตขึ้นมา อันนี้เราก็เก็บลงไปนะครับถ้าเราจะเอา จะเอาตานี้เราเก็บลงไปอันนี้ก็เก็บลงมานะครับก็จะเป็นซูโม่ นะส่วน กิ่งต่างๆนะยอดต่างๆผมยังไม่เก็บออกหรอก ก็ให้เขาช่วยดึงน้ำเลี้ยงขึ้นมาก่อน นะครับประมาณนี้นะ ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยผมผมตัดออกไปแล้วผมก็เลยเห็น ว่า จริงๆแล้วเก็บไว้ให้มันดึงน้ำเลี้ยงขึ้นไปตรงนี้ก็จะเต็ม นะสันจะขึ้นตรงนี้นะครับนะลองดู นะน้ำเลี้ยงมันจะส่งขึ้นมาอยู่แล้วมันก็จะมาบวมตรงนี้พูดตรงๆมันจะเป็นธรรมชาตินะครับนะ โมกโนราเป็นไม้ที่ผมชอบอีก นะชนิดหนึ่งนะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอสร้างงานไปด้วยกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะครับ